กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ U CELEB คุณคือซุปตา เทปนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนออีกเช่นเคย ไปกันที่บริษัท All Smart International จำกัด ภายใต้การบริหารโดย ดรอัครวิทย์ รอบรู้ ประธานกรรมการผู้จัดการบริหาร และคุณประทีป เลาะบุญมี รองประธานกรรมการผู้จัดการบริหาร และเจ้าของโปรเจกต์ Dragon Team Bodyguard Thailand จัดพิธีลงนามความร่วมมือ MOU กับสุดยอดผู้นำ ห้า ภาค ภายใต้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand เพื่อเชิดชูเกียรติ และพัฒนาศักยภาพผู้นำจากทุกภาคส่วน ด้วยเป้าหมายสำคัญ สี่ ประการ ประกอบด้วย หนึ่ง บ่มเพาะผู้นำแห่งอนาคต สอง เสริมสร้างพลังผสานความสำเร็จ สาม เปลี่ยนมุมมองสร้างวิสัยทัศน์ใหม่ และ สี่ ประเมินศักยภาพเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ
ที่เราจัดงานนะครับ คือเรามีการจัดงานอบรมสุดยอดผู้นำของทุกภาคนะครับ ที่จะมาเป็นประธานเพื่อจะขับเคลื่อนงานตามกรอบของ สิบ นโยบายของเรานะครับ ภายใต้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ครับผม การดำเนินงานของเรานะครับ เราจะขับเคลื่อนทั้ง สาม รูปแบบครับผม ทั้ง สาม กลุ่มครับ หนึ่ง All Smart Member Card สอง Business Owner สาม Investor Development เพื่อจะขับเคลื่อนการพัฒนาให้สอดคล้องกับนโยบาย สิบ นโยบายทั่วประเทศครับ ทั้งภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคกลาง แล้วก็ภาคเหนือครับผม
ผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจมากครับ เพราะว่า All Smart กระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ เอส เอ็ม อี รากหญ้าทั้ง สี่ ภาค ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเข้าสู่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ เข้าสู่ระดับสากลและเข้าสู่ระดับโลกครับ
หลังจากที่ได้ฟังแล้วก็ได้เข้าใจในในระบบแล้วนะครับ ก็ดีใจว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่ธุรกิจที่ใช้สังคมนำหน้าก็คือช่วยเหลือสังคมก่อนแล้วธุรกิจตามหลัง นั่นหมายถึงว่าลงไปช้อนรากหญ้าช่วย เอส เอ็ม อี หรือกลุ่มผู้ประกอบการรายเล็กขึ้นมาเข้ามาในระบบ แล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็ต่อยอดไปถึงระดับชาติระดับโลก
ได้รู้แนวทางการทำงานของออสมาร์ทแล้วก็แผนงาน ซึ่งเป็นธุรกิจอีกแนวหนึ่งที่เราไม่เคยได้สัมผัสนะคะ แล้วก็รู้ว่ามีมีหลายหลายอย่างที่จะขับเคลื่อนในส่วนของภาคอีสานก็จะมีเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชน แล้วก็สินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ ก็จะเป็นการยกระดับสินค้าชุมชน แล้วก็เพิ่ม ไอ้ศักยภาพการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนค่ะ
ค่ะก็ได้เข้าใจค่ะถึงระบบการจัดการการวางแผน ในการนำทรัพยากรและสินค้าของท้องถิ่นนะคะของชาวบ้านแต่ละภูมิภาคค่ะเข้ามาช่วยในการผลักดันและพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนค่ะคือเราจึงมองว่าโครงการ นี้ออสมาร์ทสามารถจัดสร้างขึ้นได้จริงค่ะ
ก็คือจากที่เข้ามานะคะก็คือได้รับรู้ถึงตัวโปรเจกต์ของโครงการนะคะ ซึ่งมันสามารถที่จะต่อยอดต่อยอดให้กับทุกชุมชนในในเมืองไทยรวมถึงชุมชน และก็ผลิตภัณฑ์ที่ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้ เราก็มาเข้าร่วมในโครงการเพื่อที่จะผลักดันให้กับคนที่ยังไม่เคยได้รับรู้ได้รับรู้ว่าอ๋อมันมีสิ่งนี้อยู่นะ มันสามารถจะทำตรงนี้ได้ตรงนี้น่าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเอาเข้าในโครงการเพื่อที่พัฒนาสังคมให้เขาสามารถที่จะ ยืนได้ค่ะ
ในฐานะที่ผมเป็นประธานและเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ ผมขอส่งต่อเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ ให้กับประชาชนและหน่วยงานทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนที่ยังไม่ได้เข้าร่วม และนักลงทุนที่มีแนวคิดหรือว่ามีอุดมการณ์เดียวกัน ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของพวกเราทั้งหมดนะครับ เราในฐานะโครงการที่เราจัดตั้งโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ขึ้นมา เราหวังว่าเราอยากจะสร้างเศรษฐกิจจากรากหญ้าหรือว่าจากต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ และเราคาดหวังว่าประชาชนชาวไทยทั้งหมด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศได้เล็งเห็นถึงความหมายและก็ความสำคัญ หลังจากนี้หากท่านใดสนใจที่จะเข้าร่วมหรือว่ามีอุดมการณ์เดียวกัน ก็ติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลสมาร์ท ดอท ไอ เอ็น ที ดอท คอม ครับผม
สำหรับรายการ U CELEB เทปนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่เทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Are we alone? 'Cause I need something to believe in.